แล้วก็ยังสามารถนำมาตกแต่งนะมีความสวยงามแล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างที่จะโดนใจเลยนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่จะมาเป็นคู่แข่ง Land Cruiser FJ นะก็มีแค่ 2 รุ่นนะในบ้านเราณเวลานี้หาก Land Cruiser FJ รหัส 500D เข้ามาก็จะเพิ่มเป็น 3 รุ่นนะสำหรับSUV มินิทรงกล่องนะ5ที่นั่งนะครับส่วนข้อที่ 3 นะ Toyota ถือว่ามีฐานผลิตในไทยที่มั่นคงนะด้วยการบริการหลังการขายที่ดีนะ FJ รหัส 500D หากเข้ามานะยอดจำหน่ายยอดจองนะยอดขายก็จะถือว่าดีเหมือนกันกับรุ่นอื่นๆที่จำหน่ายในไทย เพราะว่าศูนย์บริการอะไรต่างๆ แล้วก็การ service นะครับน่าจะง่ายนะรวมไปถึงนะมีฐานหลักในส่วนของ Hilux Champ นะที่หลายคนนะเอาไปตกแต่งนะครับได้หลากหลายเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะที่มีการผลิต SUV ไซส์มินิตัวนี้ขึ้นมานะครับตอนแรกว่าจะพัฒนาจาก Hilux Champ นะครับแต่ว่าใช้เพียงพื้นฐาน IMV เหมือนกันนะก็ถือว่า Hilux Champ ก็มีส่วนนะที่ทำให้รถรุ่นนี้นะครับมีการผลิตจริงแล้วก็เกิดขึ้นแล้วก็ขายที่เมืองไทยเลยก็ว่า